มันต้อง
จังหวะนี่แล้ว
ปล่อยมันไหลให้มันเบิดแล้ว
ลองไฟมันไหลบนตัวนั้นสนเนาะ
แม่นครับ
ฟ้าไว้นี่เดี๋ยวสักวัน
ผู้ว่างไหนสนเนาะเคยเห็นมาแบบเนาะ
มันก็ ถ้าเป็นตาน้ำบ่แม่นดอก
บ่แม่นดอกตาน้ำนะแต่ว่าถ้าน้ำซึมมันจากคอจากอย่างมันต้องซึมแบบนี้นะ
น้ำซึมเนี่ยมัน น้ำซึมมันจะเป็นลักษณะนี้
มันจะซึมแบบนี้แล้วนี่
อันนี้มันคือทางออกมา
ตอนนี้ก็วัดระยะนะ ลึกลงไปก็ต้อง2 เมตรนะฮะอันนี้คือไม้วัดระยะ
Okay.
ได้ป่ะ ได้พอดีครับ2 เมตรนะครับผม อ้าวมาดูช่าง มนครับช่างสร้างบ้านครับ จะมาหัดแม็คโครครับทีนี้ หลังคาเจ้าเด้อ <laughs> เอาไว้เด้อหลังคานะเอาไว้เอาไว้ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BNT Siripong อีกเช่นเคยนะครับผม ตอนนี้ครับผมมาอัปเดตบ้านหลังนี้แล้วครับผมเขาจะทำปั้มน้ำมันตอนนี้เขากำลังทำการ ขุดหลุมนะฮะขุดหลุมเตรียมที่จะทำเสาปั๊มนะฮะผมเสาปั๊มโครงปั๊มก็มัดไม่หมดแล้วครับอยู่ข้างบ้านข้างรั้วนี่ครับ
Okay.
ก็ตอนนี้เจ้าของปั๊มก็ขับเองนะครับแมคโครนะ เขามีแมคโครแล้วก็มีรถดำด้วยนะนี่ครับ แล้วก็รถไอ้โม่ปูนข้างหลังก็ใช่นะของเขานะฮะ ก็เขาจะลงทุน ซื้อรถโม่มาเลยนะมาเทพื้นตรงนี้จะเป็น CPAC ทั้งหมดเลยนะพื้นที่เป็นพื้นดินตรงนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะฮะไอ้พวกไอ้ที่เขาจะทำการขุดหลุมนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับผม ตอนนี้ก็ขุดเรียบร้อยแล้วครับผม มาจากไหนนี่อย่างคือน้ำออกวอแท้
ปลาปลา
ฮะ
เจ้าว่าน้ำปลาปลาเนี่ย
ปลาป่ามาปลาป่าอย่างคือจะอยู่ลึกแท้
มันก็มาถามกันนั่นแหละพอมันเลิกเติบได้เพื่อมันเขาอยู่หุ่นก็เลิกได้ เลิกเลย นี่เขาต่ออยู่หันเลิกที่ไหน ตกลงไปแบบนี้แหละ
โอ้โหตอนนี้มีปัญหาครับผม
นี่เขาเรียกน้ำศักดิ์สิทธิ์
น้ำออกบ่อ
พูดอ่ะ
<laughs> ตอนนี้มีปัญหาแล้วนะเพราะว่า
แม่มันล้นบ่อล้นตัวไปล้นบ่อ
น้ำประปาไม่น่าจะเป็นน้ำประปาแหละผมว่าเพราะว่าท่อประปาแตกอยู่ข้างหน้าคงน่าจะรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม ท่อประปาแตกตอนที่รถโม้ปูนนะเข้ามาที่พื้นบ้านหลังนี้นะครับ ตอนนี้ก็มันน่าจะสะสมอยู่ข้างล่างนะฮะแล้วก็ข้างล่างน่าจะเป็นดินที่ยังไม่แน่นเท่าไหร่ นะ อาจจะเป็นดินตับม้านะดินตับม้าหรือดินที่เป็นดินดานนะครับผมมันก็เลยทำให้มีช่องว่างมีโพรงฮะข้างในฮะ มันก็เลยดันน้ำมันก็เลยไหลออกมานะครับ รู้สึกว่าถ้าเป็นน้ำธรรมชาตินี่มันไม่น่าจะไหลแบบนี้นะ เนี่ย มันไหลแบบนี้เลยนะ โอ้พิจารณาช่วยกันนะมันน้ำมันมาแต่ไหน ตัวนี้เป็นน้ำชายคานะที่เขาไม่ใช่มันซึมออกมานะ น้ำชายคาตรงนี้ที่มันไหลแล้วก็มาซึมอยู่ข้างล่าง นี่ก็เป็นน้ำซึมออกมาแต่ตรงนี้น่ะเนี่ย ตรงนี้ที่มันไหลออกมาเนี่ย น่าจะเป็นน้ำประปาแหละผมว่า นะครับ น้ำประปาที่มันขังที่มันแตกแล้วมันขังอยู่ใต้ดินน่ะ อยู่ใต้ชั้นเพราะว่าเขา ถมมาหลายๆชั้นนะเนี่ยดินตรงนี้นะ มันก็เลยทำให้ มันเป็นโพรงข้างล่างมันจะซึมข้างล่างนะมันน้ำมันก็จะขังอยู่ตรงนั้น ผมคิดว่าแบบนี้นะ ก็ เสาทั้งหมดจะเป็น4เสานะ แล้วก็จะทำการขุด4หลุมนะหลุมก็จะประมาณนี้ฮะ2 เมตรคูณ2 เมตรนะครับผมแต่ก็ขุดในตามแบบนั้นแต่ก็ขุดเผื่อไว้ฮะ2 เมตร 50คูณ2 เมตร 50นะครับขุดเผื่อไว้ตัวนี้ก็จะเป็นหลักนะฮะ4มุมจะเป็นเสานะฮะวัดไว้2
Okay.
เมตรคูณ2 เมตรแต่เราก็จะขุดเผื่อออกไปนะ ตอนนี้ก็วัดระยะนะ ลึกลงไปก็ต้อง2 เมตรนะฮะอันนี้คือไม้วัดระยะ ได้ป่ะ ได้พอดีครับ2 เมตรนะครับผม ตอนนี้ก็จะขุดหลุมที่2แล้วนะครับผม หน้าที่ทำอะไรเนี่ย ฮะ โอ้หน้าที่ก็ขับรถด้วยนี่ ขับรถแม็คโครเหรอ โอ้ยขับรถแม็คโครอ๋อ อ้าวตาหมูก็ขับรถแม็คโครนะทีก็ขับรถแม็คโครนะ ช่วยกันขับนะฮะ ตอนนี้ก็ เสร็จไปแล้วครับ1หลุมแต่น้ำก็ยังซึมอยู่นะ เดี๋ยวเราจะทำการขุดอีกหลุมหนึ่งดูนะผมว่าน้ำข้างล่างมันจะไหลออกมาอีกไหมนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าข้างล่างมัน ถ้าเป็นดินที่มันไม่แน่นนะฮะมันก็จะเป็นโพรงข้างล่างนะน้ำมันก็จะซึมมันก็จะขังอยู่ตรงนั้นได้นะครับ อ้าวมาดูช่าง มนครับช่างสร้างบ้านครับ จะมาหัดแมคโครครับทีนี้ หลังคาเจ้าเด้อ <laughs> เอาไว้เด้อหลังคาน่ะเอาไว้เอาไว้ <laughs> ตอนนี้ก็ งืดงัดงัดอยู่ เอา ต้องหัดให้มันเป็นทุกอย่างนะผม รถโมปูนก็คงจะได้ขับละ รถดำก็ขับมาแล้วนะ เอารถแมคโครก็ ขุดเลย <laughs> ไม่ต้องมาใส่หัวเลยเจ้า <laughs> เอาขุดแบมือมันออกแบมือมันออก โอ้เอาช่างสร้างบ้านครับ จับแต่ค้อนจับแต่ตะปูมาจับคันเร่งนะมาจับ control แมคโครก็ดูกันครับ 10 นาทีผ่านไปตักแรกก็ยังไม่ได้อยู่นะครับ เอายังไงต่อ โอ้ยจริงจังมากครับ ก็พอได้ลองขับได้ลองเล่นนะครับผม เอาให้ตักได้ไม่ได้เห็นจากชั้นให้ตัก มัน control หน้าหลังนะมันเลยอยากจะสับสนนะ ถ้าเป็น control ซ้ายขวามันน่าจะขับง่ายกว่านี้อยู่นะครับ
Okay.
เอาดิ หุบมือมันเข่าแบมือมันออก สั้นเลย เอาตักแรกตักแรกให้มันได้ตักแรก <laughs> มึงบาดเลยแล้ว เอามาครับ หุบเข่าหุบเข่า หุบเข่า ละ โอ้ยตักแรกเอา อย่าสู้เลี้ยวไหมล่ะ ได้แล้วครับผมหลังจากผ่านไป15 นาที <laughs> เอาไปทางไหนบ้าดิเอาทางคุณ เอาไปทางคุณ ดึงขึ้นหลัง เอา โอ้ ดูที่จะวางได้ไหมเอา วางอย่างไรเอา แบมือออก โอ้ย ช่างสร้างบ้านครับก็มาขับแม็คโครนะ <laughs> เจ้าของบ้านเขา มีของให้เล่นนะ
เอาได้ไปเรียนขับรถเด้อครับเด้อ เอาได้เรียนขับรถได้ยังพอเลย
เอาเลยครับเอาเลยโอ้โห เอาเบิ่งดูสี่คนไหวปะ โอ้โห เอาแล้วโอ้ หลังจากที่เอาหินขึ้นนะก็จะโหลดปูนขึ้นอีกนะครับผม ตอนนี้กำลังจะโหลดหินขึ้นครับ มาดูสิว่า มันจะมีน้ำลงมาไหมโอ้ก็มีน้ำจริงด้วยนี่เรียบร้อยเลยนะฮะ ลงมาเรียบร้อยเลย โอ้ได้การได้การลงไปเกียร์พร้อมแล้วนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บ